สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมเจ้าซุนฮกนะครับ นี่เพิ่งหายจากอมพะนำนะครับ รักษาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ ไก่ 12 ย่าง 13 เดือนนะครับ นี่ก็หายเริ่มทำเนื้อทำตัวแล้วครับ ตอนนี้มีเหลือเลี้ยงอยู่แค่ตัวเดียวครับ ลอย2โล4นะครับ2โล4.5นะครับ ลอยไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ไหวครับตัวนี้ไวมากครับ แล้วก็ขยัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มทำเนื้อทำตัวพาออกไปหาประสบการณ์แล้วครับ เพราะอมพะนำเขาหายแล้ว วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่เพิ่งเห็นผมก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ